รักเธอนะมิคุ ฉันก็เหมือนกันจ้ะวาย และนี่คือเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนมักจะทำด้วยกันเป็นประจำ นั่นก็คือการจีบกันอย่างหนักหน่วง เพราะทั้งยูคิยะและมิคุนั้นกำลังเล่นเกมที่ถ้าหากว่าใครเขินก่อนเนี่ยก็จะแพ้ แถมยังเล่นเกมนี้มาเป็นเวลา 4 ปีแล้ว เรื่องมันก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยป .6 ที่มิคุนั้นได้บอกรักยูคิยะ นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของเกม เพราะในตอนนั้นยูคิยะมันยังเป็นเด็กอยู่ มันยังไม่รู้สึกอะไร มันยังเฉยๆ แถมสีหน้าเวลาเจ็บใจของมิคุที่เธอนั้นทำอะไรเขาไม่ได้เนี่ย มันทั้งถูกใจกูเหลือเกิน ว้ากูชนะ แต่พอขึ้นม.2 เนี่ยมันก็คือเริ่มมีอาการและไอ้หนุ่มนี่เริ่มเขินสาวเป็น เนื่องจากว่าอะไรอะไรเนี่ยมันก็เริ่มโตขึ้นฮอร์โมนก็เริ่มพุ่งพล่านแม่งจิตหงุดเงี้ยวเลยทีเดียว และในปัจจุบันไอ้บักยูคิยะของเราก็ยังคงเขินเหมือนเดิม และอาการออกชัดเจนเลยทีเดียว เพราะว่าเกมนี้นั้นถ้าเขินแล้วไม่ยอมรับจากใจจริงเนี่ยมันก็จะถือว่ายังไม่แพ้ และต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ลุกใส่กันไม่พักเฮ้ยเดี๋ยวก็เขินแย่หรอกแถมพระเอกของเราก็ยังมีเป้าหมายนั่นก็คือ หากเขาทำให้มิคุเขินและชนะเกมนี้ได้ เขาจะสารภาพรักกับมิคุโอ้โห แม่งน่าชื่นชมจริง ๆ เพราะว่าทางมิคุนั้นก็มีความคิดคล้ายๆกันเลย นั่นก็คือหากเธอทำให้ยูคิยะเขินและชนะเกมนี้ได้ เธอก็จะสารภาพรักกับเขา แต่เห็นอย่างนั้นยูคิยะของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะว่าเขารู้ตัวดีว่าสาวสดใสร่าเริงอย่างมิคุก็มีผู้ชายเข้าหาอยู่บ่อยๆ ก็เลยกลัวว่าเธอน่ะจะไปเผลอใจบ้างไหม เขาก็เลยหันมาดูแลตัวเอง กลายเป็นหนุ่มหล่อเลยทีนี้ จนก็มีสาวๆเข้ามาคุย และถ้าถามว่ามิคุหึงไหม ก็ไม่ต้องบอกก็รู้ก็ดูหน้าพระเอกเอาถึงไหมล่ะ แต่ใจไอ้พ่อหนุ่มยูคิยะเนี่ยมันก็มีคนเดียวอะน้อง ที่หนึ่งไม่ใช่ใครอะถ้าไม่ใช่เธอ และไอ้เกมบอกรักที่ถ้าใครเขินหรือออกอาการก่อนจะแพ้เนี่ยมันจะจบไหมก็ในเมื่อมึงสองตัวจีบกันแล้วเวลาเขินอะมันก็อึบกันไว้ไม่บอกคนอื่น เกมพวกมึงจะจบไม่จบไม่รู้ แต่คลิปกูจบละกับมังงะเรื่อง Aishiteru Game wo Owarasetai หรือชื่อไทยก็คือเกมสารภาพรักนี้น่ะ เรามาจบมันกันเถอะประกาศทำเมะแล้วด้วยใครจะดูก็ดูอะเรื่องของมึง